ก่อนหน้านี้ครับ Brother Bear ได้พูดถึงเบจิต้าไปในคลิปคลิปหนึ่งก็เลยทำให้สนใจตัวละครแนวนี้มากขึ้นครับแนวที่ว่าก็คือตัวละครที่เป็นคู่แข่งของตัวเอกของเรื่องเป็นคู่แข่งในลักษณะที่เป็นกึ่งศัตรูกึ่งเป็นมิตรกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันซะทีเดียวมีความไม่ลงรอยกันอยู่บ้างแต่ก็สามารถร่วมมือกันได้ไม่ใช่ตัวร้ายแต่เป็นตัวที่สามารถผลักดันให้ตัวเอกดูเก่งขึ้นได้สนใจตัวละครแบบนี้ขึ้นมาครับก็เลยพยายามจะรวบรวมตัวละครที่ชื่นชอบในลักษณะนี้มา10คนมีใครบ้างไปดูครับเริ่มต้นกันที่คนนี้ฮะแน่นอนว่าเราเริ่มคิดเรื่องนี้จากเบจิต้าครับมันก็ต้องให้เขาเป็นคนแรกครับในการที่เราจะพูดถึงตัวละครเหล่านี้ตัวละครตัวนี้ปรากฏขึ้นในฐานะบอสของภาคไซย่านะครับเก่งกว่าตัวเอกโกคูถึงขนาดที่ว่าสู้ได้ทุกอย่างตอบโต้ได้ทุกอย่างเรียกว่าโกคูนี่ทุ่มสุดตัวแล้วก็ยังเอาชนะไม่ได้หมัดจอมเทพนี่ใส่ไปจน limit ร่างกายรับไม่ไหวแล้วก็ยังสู้เบจิต้าไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้พวกยาจิโรเบ้คูริรินโกฮังมาช่วย support มาช่วยกันรุมเนี่ยก็คงเอาชนะเบจิต้าในตอนนั้นไม่ได้จากนั้นมาเบจิต้าถูกวางบทให้มีความเป็นคนร้ายเป็นตัวชั่วน้อยลงนะฮะก็คอยช่วยพวกโกฮังในการต่อสู้กับกองทัพฟรีเซอร์แม้ว่าเพราะผลประโยชน์ของตัวเองส่วนหนึ่งทั้งอยากได้ดราก้อนบอลแล้วก็ทั้งอยากล้างแค้นกับฟรีเซอร์นั่นก็ส่วนหนึ่งด้วยแต่ก็มันเป็นแบบใน เรื่องของกึ่งศัตรูกึ่งมิตรอะไรแบบนี้นะครับศัตรูของศัตรูก็คือมิตรและสุดท้ายครับเบจิต้าก็ตายลงแต่ว่าถูกชุบชีวิตขึ้นมาด้วยดราก้อนบอลจากนั้นก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่โลกครับมีความรักมีครอบครัวแถมมีลูกชายโผล่มาจากอนาคตอีกนั่นทำให้ตัวเขาอ่อนโยนขึ้นรู้จักความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นแต่ก็ไม่หยุดอยู่กับที่นะครับพัฒนาตัวเองอยู่เสมออยากจะเก่งกว่าโกคูเขาปรารถนาจะสู้กับโกคูมาตลอดครับแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เคยได้ตัดสินกันจนเข้าสู่ภาคซุปเปอร์กลายเป็นคู่หูร่วมสู้กับโกคู2คนไปแล้วครับในใจคือโกคูอาจมองว่าเบจิต้าเนี่ยเป็นเพื่อนแหละแต่เบจิต้าก็มองว่าโกคูเป็นคนที่ตัวเองจะแพ้ให้ไม่ได้มาตลอดเลยต่อกันที่คนที่2ครับสุดยอด rookie มอต้นนักบาสอัจฉริยะหน้าตาดีฝีมือดีฉกาจฉกรรจ์ที่ทุกทีมอยากคว้าตัวรุคาว่าคาเอเดะครับเขานี่เลือกไปอยู่กับโชคุทั้งที่ทีมอื่นในคานาคาวะอยากได้ตัวก็เพราะว่าโชคุใกล้บ้านครับไม่มีอะไรเลยครับนอกจากใกล้บ้านนะฮะที่นั่นเขาได้เจอกับซากุระงิครับตัวเอกของเรื่องที่เล่นบาสไม่เป็นเลยมีแต่ความบ้าดีเดือดครับมีสภาพร่างกายที่เอื้อต่อการเล่นบาสอย่างสุดๆนอกจากนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรดีเท่าไหร่ครับเพิ่งจะหัดเล่นบาสเอาตอนม.4 นี่แหละ2คนนี้กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันในทีมครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นปี1หรือว่าม.4 กันทั้ง2คนนะครับที่อยู่ในทีม5ตัวจริงของโชคุซากุระงิมองรุคาว่าเป็นคู่แข่งครับเพราะผู้หญิงที่ตัวเองชอบเนี่ยดันไปชอบรุคาว่าแบบหัวปักหัวปั๊มเลยกรี๊ดรุคาว่าหนักมากนะฮะทำให้2คนนี้ครับไม่เคยญาติดีกันได้เลยแม้ว่าจะเล่นอยู่ทีมเดียวกันแต่แม่งไม่เคยส่งลูกให้กันเลยด้วยซ้ำแข่งกันทำผลงานอยู่ตลอดครับรุคาว่าก้าวหน้าไปมากกว่าเสมอฮะมีความทะเยอทะยานขณะที่ซากุระงิก็พยายามจะตามให้ทันครับแม้ระยะทางจะอยู่ไกลเอามากๆก็ตามคือสุดท้ายถ้าไอ้2คนนี้มันเล่นด้วยกันได้นะครับอย่างเข้าขาเนี่ยโชคุก็คงจะเก่งเอามากๆเลยทีเดียวแต่ก็นั่นแหละมีแค่ช็อตเดียวครับทั้งเรื่องที่มันเล่นด้วยกันได้ส่งลูกให้กันได้นั่นคือตอนเจอกับเทคโนซังโนครับมีแค่นั้นจริงๆคนที่3ครับผมพูดถึงเส็ตโชมารูจากอินุยาฉะเทพอสูรจิ้งจอกเงินนะครับเป็นพี่ชายต่างแม่ของอินุยาฉะครับเป็นตัวเอกของเรื่องเกลียดอินุยาฉะมาตลอดเริ่มเรื่องด้วยการเข้ามาหาเรื่องพยายามต่อสู้กันเพื่อชิงดาบเขี้ยวอสูรที่เป็นของดูต่างหน้าของพ่อครับด้วยความที่ตัวเองเป็นอสูรเต็มตัวทำให้ดูแคลนน้องชายที่เป็นครึ่งอสูรมาตลอดและยิ่งเกลียดครับเมื่อโดนหักหน้าด้วยการถูกฟันแขนขาดขณะที่ตัวอินุยาฉะเองเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยการเกลียดชังพี่ชายตัวเองครับที่เข้ามาหาเรื่องอยู่ตลอดเซโชมารุมีความร้ายกาจในแบบอสูรครับนั่นทำให้เขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมพ่อถึงทิ้งดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นที่ฟันใครไม่ตายไว้ให้แต่สุดท้ายครับเขากลับได้รับความรักจากเด็กหญิงที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งหลังจากบาดเจ็บจากการต่อสู้กับอินุยาฉะปางตายนะฮะก็ได้เด็กคนนี้ครับเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลจนเขาหายดีขึ้นจนสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าดาบของพ่อเนี่ยให้มาใช้ทำอะไรต่อมาครับเขาถูกตัวร้ายอย่างนาราคุหลอกใช้ทำให้รู้สึกเสียเกียรติและคิดจะล้างแค้นทำให้เขามีเป้าหมายเดียวกับอินุยาฉะครับในที่สุดจากตัวร้ายก็กลายเป็นตัวละครที่มีจิตใจดีมากขึ้นแม้จะไม่ได้ญาติดีกับน้องชายตัวเองแต่ทุกครั้งที่เข้ามาต่อสู้ด้วยอินุยาฉะจะเก่งขึ้นเสมอเพื่อรับมือกับพี่ชายของเขาครับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่าตัวเซโชมารูเป็นคนทำให้อินุยาฉะพัฒนาโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่ตัวละครที่เป็นช่างตีดาบทั้งสองเล่มทั้งดาบเคียวฟ้าฟื้นกับดาบเคียวอสูรเนี่ยนะครับพูดไว้นะฮะเกี่ยวกับ2คนนี้ก็คือพ่อทั้งสองคนนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพี่น้องสองคนนี้ไม่ค่อยลงรอยกันแล้วก็ทะเลาะกันแน่ๆและเมื่อตัวเองจากไปต้องจากไปจากโลกนี้สุดท้ายก็เลยจะตัดสินใจทิ้งดาบที่เหมาะสมเอาไว้ให้กับทั้งคู่ครับเพื่อให้ทั้งคู่ช่วยเหลือและเกื้อกูลกันและกันและสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือพ่อต้องการสอนว่าพี่น้องอย่าทะเลาะกันนั่นเองครับตัวละครที่4ครับไคบะเซโตะจากยูกิโอเกมโกนคนอัจฉริยะตัวละครที่เปิดมาบอกว่าเป็นลูกคนรวยเล่นเกมเก่งใช้เงินซื้อความสำเร็จได้แต่ว่าหลังจากพ่ายแพ้กับยูกิครับ ก็พยายามจะตามหาความเก่งกาจให้กับตัวเองอยู่เสมอไปหาการ์ด Blue Eye White Dragon 3ใบมาไว้ในครอบครอง ที่เป็นการ์ดที่พลังโจมตีเยอะที่สุดในเรื่องในตอนนั้นนะฮะแม้ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองจะประสบความสำเร็จในการเป็นประธานบริษัทไคบะคอร์ปอเรชั่นแต่ก็ยังพยายามท้าสู้กับยูกิอยู่หลายครั้งครับแล้วก็แทบจะไม่เคยชนะได้เลยมีนิสัยหยิ่งยโสโอหังจนหลังๆก็มาแพ้ภัยตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้อยู่บ่อยๆแพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีกนะครับจนเกิดความซาบซึ้งและเลิกเจ้าคิดเจ้าแค้นกับยูกิไปแต่ด้วยความต้องการที่จะยังเอาชนะให้ได้อยู่นั่นแหละครับจนสามารถผลักดันตัวเองให้เข้าใกล้ยูกิได้ตลอดเวลานะครับมีความสามารถใกล้เคียงกันครอบครองการ์ดเทพได้เหมือนกันแข่งกันมีชะตาที่เป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนตั้งแต่สมัยเป็นฟาโรห์อียิปต์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ก็สามารถร่วมต่อสู้กันได้แล้วก็สามารถเอาชนะศัตรูร่วมกันได้ในที่สุดครับคนที่5ครับฮัตโตริเฮจิจากยอดนักสืบจิ๋วโคนันขณะที่ตัวเอกอย่างคุโดชินอิจิครับได้รับสมญานามว่ายอดนักสืบมัธยมปลายแห่งคันโตนะครับภาคตะวันออกนั่นแหละนะฮะด้านฮัตโตริก็ได้รับฉายานักสืบมัธยมปลายแห่งคันไซมาครับเรียกได้ว่าทั้งคู่แข่งกันตั้งแต่ปรากฏตัวออกมาแล้วครับซึ่งตัวฮัตโตริเองพยายามจะชิงความเป็นหนึ่งในการเป็นนักสืบมัธยมปลายมาจากชินิจิให้ได้ครับตั้งแต่แรกแต่ด้วยความที่เขาไม่ใช่คนไม่ดีฮะเขาเป็นคนดีเหมือนกันเพียงแค่ต้องการหาความยุติธรรมให้เหยื่อเท่านั้นครับทำให้ไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องบาดหมางอะไรกับชินิจินะฮะสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ไว้ใจกันครับเป็นเพื่อนกันเหมือนเพื่อนคู่คิดสืบคดีไปด้วยกันอาจจะมีแข่งกันบ้างนะครับแข่งกันทำความสำเร็จอยู่บ้างและสุดท้ายชินิจิก็มักจะชนะไปตลอดนะฮะมีความคล้ายกันอยู่ในบางส่วนเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับจน เรื่องของชินิจิที่กลายเป็นโคนันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในความลับที่ฮัตโตริเก็บไว้ให้เฮจิครับช่วยปิดบังกันไว้ให้เป็นตัวละครแฟนๆโคนันที่ชื่นชอบอยู่พอสมควรนะครับสำหรับฮัตโตริเฮจิคนนี้ก็มีความคล้ายกันครับมีเรื่องของความฉลาดรอบรู้มีพ่อแม่ที่เป็นคนเก่งแต่ว่ามีเพื่อนสมัยเด็กเหมือนกันที่แบบแอบชอบกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็มีหลายๆอย่างครับที่ต่างกันคนละขั้วอยู่อย่างผิวสีเข้มนะครับมีสำเนียงคันไซที่คุณอาไกลวันจะพากเป็นสำเนียงสุพรรณบุรีเอาไว้นะครับมีความผงผางลุยๆจนบางครั้งก็พาตัวเองไปมีภัยจนชินอิจิก็ต้องเข้าไปช่วยอยู่บ้างก็มีเหมือนกันมีวิชาเคนโดเป็นอาวุธด้วยครับและไม่ได้ชอบนิยายนักสืบเหมือนกับชินจินะฮะตรงนี้ทำให้2คนนิสัยต่างกันออกไปครับชินจิก็พระเอกไปครับบางคนอาจจะคิดว่าชินจิดูพระเอกไปก็เลยจะมาชอบฮัตโตริแทนก็มีไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับตัวละครที่6ครับ ฮิวงะโคจิโร่ จากกัปตันซึบาสะฮิวงะเป็นคู่แข่งของซึบาสะโดยตรงครับในภาคเด็กภาคมัธยมนะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนขั้วตรงข้ามครับต้องแข่งกันในระดับประเทศอยู่บ่อยๆถึงขนาดที่2คนนี้กินกันไม่ลงครับเคยมีต้องครองแชมป์ร่วมกันอยู่ครั้งหนึ่งด้วยซ้ำซึบาสะเป็นคนที่เล่นฟุตบอลสวยงามครับขณะที่ฮิวงะนั้นตรงกันข้ามเป็นคนที่เล่นฟุตบอลอย่างดุดันไม่มีความพลิ้วไหว เน้นชนตรงๆเอาความแข็งแกร่งเข้าว่าเล่นหนักยิงหนักซัดกันตะข่ายขาดก็มีมาแล้วฟาดฟันกับสึบาสะจนสะบักสะบอมกันไปทั้งคู่ครับแต่สุดท้ายครับด้วยความที่เรื่องขยายสเกลจากระดับโรงเรียนมัธยมขึ้นไปเป็นระดับทีมชาติทำให้2คนนี้เลี่ยงไม่ได้ครับต้องมาติดทีมชาติญี่ปุ่นด้วยกันอยู่แล้วครับไม่ได้แข่งกันแล้วต่างจากการ์ตูนกีฬาเรื่องอื่นครับที่บางครั้งก็จะมีคู่แข่งอยู่ในทีมเดียวกันแต่ในสึบาสะเนี่ยฮิวงะกับสึบาสะไม่ได้แข่งกันแล้วครับในนามทีมชาติเล่นร่วมกันได้ในระดับชาติส่งบอลให้กันนะครับเสียสละให้กันในระดับทีมชาติเนี่ยสึบาสะได้คู่แข่งใหม่เป็นคาร์ลไฮชไนเดอร์ของทีมชาติเยอรมันไปแทนและฮิวงะก็ดันไปโดนลดบทบาทลงด้วยเหมือนกันครับเป็นแค่เพื่อนร่วมทีมอาจจะมีเส้นเรื่องของตัวเองอยู่บ้างนะครับในตอนที่โตขึ้นไปแล้วแล้วพยายามจะไปเล่นระดับอาชีพนะครับแต่พอถึงจังหวะที่จะต้องแข่งกันแล้วเขากับสึบาสะก็อยู่ในทีมเดียวกันแล้วก็แทบไม่ได้ชิงดีชิงเด่นอะไรกันอีกเลยนะครับตัวที่7ครับอุจิวะซาสึเกะจากนารุโตะนินจาจอมคาถาซาสึเกะเปิดมาด้วยการเป็นนินจาอัจฉริยะครับมีแต่คนรัก popular ในหมู่สาวๆทุกคนต่างพากันชอบเขาครับซึ่งตรงกันข้ามกับนารุโตะที่ไม่เก่งอะไรเลยแถมโดนดูถูกโดนบูลลี่จากคนในหมู่บ้านใครๆก็รังเกียจมองว่าเขาเป็นเด็กปีศาจไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเพื่อน สุดท้ายดันต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันอีกครับผู้หญิงที่ตัวเองแอบชอบอย่างซากุระก็ดันไปชอบซาสึเกะอีกนะครับตอนต้นเรื่องนารุโตะก็แทบไม่มีอะไรที่จะสู้กับหมอนี่ได้เลยฮะนารุโตะมีซาสึเกะเป็นเป้าหมายครับจะต้องเป็นคนเก่งพอที่ซาสึเกะจะยอมรับให้ได้เขาฝึกฝนมุ่งมั่นไม่หยุดครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนารุโตะยังมองซาสึเกะเป็นเพื่อนเสมอฮะหลายครั้งที่ซาสึเกะมีภัยนารุโตะก็เป็นคนที่ช่วยเขาเอาไว้ครับแม้กระทั่งที่ตอนที่โดนจับตัวไปนารุโตะก็พยายามตามไปช่วยครับแม้ว่าสุดท้ายจะต้องทะเลาะกันเพราะซาสึเกะต้องการออกจากหมู่บ้านทั้งคู่ดวลกันครับจนซาสึเกะชนะและจากไปอย่างไรก็ตามครับปูมหลังตัวละครของซาสึเกะกับปัญหาความแค้นภายในครอบครัวทำให้เขาที่เหมือนจะ perfect ไปซะทุกอย่างมีปมที่หนักหนาไม่แพ้ใครในเรื่องครับเขาอยู่ภายใต้ความแค้นมาโดยตลอดครับจนตนเองต้องพยายามเก่งขึ้นเพื่อสะสางเรื่องภายในครอบครัวเรื่องความแค้นเรื่องประวัติอะไรต่างๆนานามากมายเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องกลับตาลปัตรครับเพราะว่าพี่ชายที่เขาแค้นมาตลอดนั้นกลายเป็นว่าทำเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดเพราะต้องการปกป้องเขาเลยยิ่งทำให้เขาเหมือนสูญเสียจุดยืนครับสูญเสียตัวตนสูญเสียความพยายามทั้งหมดมาหันหน้าเข้าหาด้านมืดแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นครับก็ยังมีนารุโตะที่พยายามห่วงใยเขาหาทางช่วยเหลือเขาทั้งคู่พัฒนาขึ้นเพราะการแข่งขันที่มีต่อกันจนสุดท้าย ทั้งสองคนก็กลายเป็นคนที่ปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ในศึกสุดท้ายกับมาดาระครับคนที่ 8 บาคุโกคัตสึกิจาก My Hero Academia ความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับแต่ถ้ามีมากเกินไปคุณก็อาจจะกลายเป็นเหมือนบาคุโก หรือคัตจังจาก My Hero Academia คนนี้ก็ได้ครับ คือเขาเป็นตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะตัวเหมาะแก่การเป็นฮีโร่อย่างมากครับ แต่นิสัยบางอย่างของเขาก็เหมาะแก่การเป็นวายร้ายด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าสิ่งเดียวที่เขายึดถือนั้นไม่ทำให้เขาตกลงไปในทางเสื่อมไปเป็นคนชั่วครับ นั่นคือความรู้สึกที่ต้องการอยากจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งที่เหนือกว่าออลไมท์ที่เขานับถือให้ได้ ดังนั้นแม้จะมีนิสัยดุดันมุทะลุชอบการทำลายล้างแต่เขาก็ยังคงอยู่บนเส้นทางแห่งผู้พิทักษ์ความยุติธรรมเสมอมาครับ อย่างไรก็ตามเนื้อเรื่องวางเขาให้เป็นเพื่อนกับเดกุที่เป็นตัวเอกมาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่มาแตกแยกกันเมื่อเขาเริ่มมีพลังพิเศษมีอัตลักษณ์ ขณะที่เดกุนั้นไม่มี เขาก็หลงระเริงในพลังครับ รู้สึกตัวเองเนี่ยมีอำนาจ ขณะที่เดกุก็ยังตามบาคุโกต้อยต้อยต้อย รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ดี ทั้งที่บาคุโกเอาแต่แกล้งเอาแต่เกลียดเดกุนั่นยิ่งทำให้เขายิ่งเกลียดเดกุมากขึ้นไปอีกครับ เพราะสายตาที่เดกุจ้องมองเขา เป็นสายตาที่มองด้วยความเห็นใจความห่วงใยมาโดยตลอด และมันไม่สบอารมณ์เขาเลยครับ เขาไม่ชอบให้ใครมาสงสาร โดยนิสัยส่วนตัวแบบนี้ครับ บาคุโกก็เลยกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว ไม่ได้มีเพื่อนสนิทจริงๆจังๆ ใครๆก็เอือมนิสัยของเขาครับ มีเพียงเดกุที่ยังมองเขาจากด้านหลังเสมอ ฟังดูโรแมนติกจังวะ และด้วยความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไปนั่นเองครับ ทำให้เขาพลาดท่าและโดนเดกุเอาชนะได้ในการดวลหลายๆ ครั้งอยู่ รวมถึงบางครั้งครับ ก็กลายเป็นเดกุนี่แหละที่ช่วยเขาไว้ในการทำภารกิจที่เขาตกอยู่ในอันตราย ขณะที่เดกุเองไล่ตามเขาเสมอครับ จากไม่มีอัตลักษณ์จนมีอัตลักษณ์ที่รับมาจากออลไมท์แม้จะใช้ได้ไม่ดี แต่ก็สามารถพัฒนาตัวเองและขึ้นมาต่อสู้เคียงข้างกับบาคุโกในฐานะฮีโร่ผู้ปกป้องคนอ่อนแอและความยุติธรรมได้อย่างสูสีครับจนนั่นเหมือนการชกหน้าบาคุโกเต็มๆครับ ทิฐิที่มีในใจมันหายไปหมด สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจพูดคุยกับเดกุตรงๆครับว่าที่ผ่านมาที่คอยแกล้งมาตลอด เพราะยอมรับไม่ได้ที่เดกุยังคิดเป็นฮีโร่คิดช่วยคนเสมอมา พยายามช่วยคนแม้ว่าตัวเดกุเองจะไม่มีอัตลักษณ์ทำให้เขาที่มีอัตลักษณ์แข็งแกร่งรู้สึกว่าโดนแซงหน้ามาโดยตลอดครับ เพราะว่ากลัวโดนแซงก็เลยเอาแต่แกล้งเดกุจนสุดท้ายเขาเอ่ยปากขอโทษเดกุอย่างจริงใจครับ เรียกว่าซึนนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรหรอก คนที่ 9 ครับ โทยะอากิระจากฮิคารุเซียนโกะครั้งแรกที่อ่านการ์ตูนเรื่องนี้ผมต้องยอมรับนะ ว่าเห็นเขาว่าเซียนโกะเกมอัจฉริยะแล้วผมไม่ได้รู้จักโกะแต่คิดว่าเกมอัจฉริยะก็เลยคิดว่าเหมือนเฮ้ยเหมือนยูกิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปอ่านเอ้าอ๋อไม่ใช่ มันเป็นการเล่นโกะการโกะก็คือหมากล้อม ก็เลยเพิ่งจะมารู้ตอนนั้นนะครับ พออ่านแล้วก็เฮ้ยสนุกแล้วก็คิดไปเล่นหมากล้อมด้วยตัวเองดูเหมือนกันนะฮะอ่ะกลับมาที่เรื่องของเราครับ เดี๋ยวออกทะเลไปกันใหญ่ครับ จะกลายเป็นวันพีซชิปพอพูดถึงฮิคารุเซียนโกะครับแน่ชัดว่าตัวละครเด่นที่เป็นคู่แข่งของตัวเอกอย่างฮิคารุก็คือโทยะอากิระแน่นอนครับ ไม่คิดถึงไม่ได้ เพราะจากเด็กที่ไม่ได้สนใจจะเล่นแค่โดนผีสิงให้ไปเล่นเล่นสนุกสนุกขำๆกินตังคนแก่ไปเรื่อยนะฮะก็ได้มาเจอคนเก่งอย่างโทยะครับขณะที่โทยะเองก็เป็นถึงลูกชายมืออาชีพที่เรียกว่าเก่งที่สุดในญี่ปุ่นกลายเป็นเด็กที่น่าจับตามองของวงการเป็นอัจฉริยะแทบไม่มีใครสู้ได้แล้วครับในรุ่นที่ใกล้ๆกันแต่กลายเป็นว่ากลับพ่ายแพ้กับฮิคารุแบบขาดลอยทั้งที่ตัวเขาเนี่ยฮิคารุเล่นไม่เป็นครับก็เลยวางหมากตามที่ผีซาอิบอกจนชนะแบบที่เจ้าตัวไม่รู้ว่าตัวเองเล่นอย่างเหนือชั้นแค่ไหนนะฮะก็คิดว่าแค่ชนะธรรมดานั่นเป็นการกระตุ้นโทยะให้กระหายความเก่งยิ่งขึ้นยิ่งอยากเก่งยิ่งขึ้นยิ่งอยากดวลกับฮิคารุยิ่งขึ้นขอดวลตลอดฮิคารุมันก็ไม่ยอมเล่นด้วยนะฮะโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่เขาอยากสู้ด้วยจริงๆก็คือซาอินะครับจนเมื่อฮิคารุเริ่มเล่นหมากเป็นนะครับกลายเป็นว่าเขารู้ความเก่งกาจของซาอิความเก่งกาจของโทยะและทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยสู้โทยะไม่ได้นะครับถ้าเป็นฝีมือจริงๆแล้วจนกลายเป็นว่าฮิคารุก็เป็นฝ่ายไล่ตามโทยะอีกทีครับโทยะก็ไล่ตามซาอิไปอีกทีนึงทั้งคู่กลายเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกันครับจนวันหนึ่งแม้ว่าจะไม่มีซาอิคอยประคับประคองให้กับฮิคารุแล้วแต่ฮิคารุก็ยังสามารถต่อสู้กับโทยะได้อย่างสมน้ำสมเนื้อและสนุกครับตัวที่10ครับตัวสุดท้ายของเราครับไม่พูดถึงเขาไม่ได้ครับผู้ชายคนนี้สีแดงแรง3เท่าชาอัสนาเบิลจากโมบิลสูทกันดั้มครับชาอัสนาเบิลหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเรียกว่าเขาคือแคสวาลไดคุนนะครับทายาทของผู้ก่อตั้งจักรวรรดิซีออนก่อนที่จะโดนล้างบางฆ่าล้างตระกูลจากพวกซาบี้ที่ยึดอำนาจเขาเข้ามาครับแต่ว่าเขาหนีรอดมาได้โดยที่เขาก็เข้าไปสวมรอยเป็นชาอาสนาเบิลนะครับเป็นทหารในกองทัพของซาบี้ของซีออนที่หน้าตาเหมือนเขาไปสวมรอยเข้าไปแฝงตัวอยู่ในนั้นและไต่เต้าขึ้นมาเป็นแม่ทัพดาวรุ่งยอดนักขับของจักรวรรดิครับทั้งสองส่วนหนึ่งก็เพื่อต่อสู้เพื่อปลดปล่อยจักรวรรดิจากการอยู่ใต้อานัตของสหพันธ์โลกนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อต้องการล้างแค้นตระกูลซาบี้ไปพร้อมๆกันครับในขณะที่เขานำทัพต่อสู้นั่นเองครับฝ่ายสหพันธ์โลกดันมีนักบินมือใหม่ครับชื่อว่าอามูโรเรที่จับพลัดจับผลูขึ้นไปขับกันดั้มได้โดยบังเอิญฮะเป็นหัวหอกในแนวรบนั่นทำให้เขาได้ต่อสู้กับอามูโร่ทั้งชาและอามูโร่ก็ต้องปะทะกันในหลายๆสมรภูมิแถมตอนต้นของเรื่องเนี่ยอามูโร่ยังมีความเป็นเด็กครับทำให้ชาดูมีความสุขุมมีความลึกของตัวละครมากกว่าแม้จะไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเอกในตอนแรกครับแต่ชาก็ไม่ใช่ตัวร้ายซะทีเดียวครับเป็นคนที่ดูเทาๆมีเนื้อเรื่องช่วงเซต้ากันดั้มครับที่เขาใช้นามแฝงว่าควาโทบราจีน่าเข้ารบกับทิทานขณะที่อามูโร่ก็อยู่คนละฝ่ายเหมือนกันครับแต่ว่าก็ร่วมรบกับทิทานเช่นเดียวกันทำให้ทั้งคู่เหมือนได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปด้วยขณะที่ในภาคชา Counter Attack นะครับทั้งคู่กลับมาเป็นศัตรูกันอีกครั้งเพราะว่าชาเนี่ยจะเอาดาวเคราะห์เทียมขนาดใหญ่พุ่งชนโลกเพราะต้องการให้คนออกมาจากโลกมาอาศัยในอวกาศขึ้นมาเป็น Space Noid เพื่อที่จะวิวัฒนาการไปสู่การเป็น New Type ได้ เร็วมากขึ้น ก็คล้ายๆกับธานอสที่ต้องการดีดนิ้วล้างคนบนโลกอะไรแบบนี้นะครับ ความคิดคล้ายๆกัน ซึ่งทำให้ทั้งอามุโร่และชาครับจำเป็นจะต้องห้ำหั่นกันอามุโร่ก็พยายามขัดขวางชาเต็มที่ครับ เอาความแค้นทั้งหมดมาสะสางกันในศึกนี้ครับ จนสุดท้ายก็หายสาบสูญไปกันทั้งคู่ บ้างก็ว่าตายไปแล้วครับ บ้างก็ว่าแค่หายสาบสูญหาศพไม่เจอ บ้างก็ว่าไปมีชีวิตอยู่ในไซโคฟิลด้วยกันทั้งคู่ โดยไม่มีกายหยาบ แต่ก็มีเล่ากันขำๆครับว่า 2 คนนี้ทั้งอามูโร่และชาไปเกิดใหม่ในโลกของโคนันครับ นั่นคือไปเกิดเป็นอามูโร่โทโอรุอามูโร่เนี่ยไปเกิดเป็นอามูโร่โทโอรุที่มีอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อแฝงว่าฟุรุยะเรอามูโร่เร อย่างนี้นะครับ คนพากย์ก็ให้เสียงโดยคนที่พากย์อามูโร่เรอีกครับ อีกคนหนึ่งคืออากาอิชูอิจิครับ ที่คำว่าอากาอิเนี่ยแปลได้อีกอย่างหนึ่งก็แปลว่าสีแดง นั่นเป็นตัวแทนของชาด้วยครับ โดยคนนี้คนที่พากย์อากาอิก็เป็นคนพากย์ชาร์ อัซนาเบิ้ลอีกนั่นแหละสองคนนี้เคยสู้กันใน The Movie ครับ หลายคนที่เป็นแฟนกันดั้มนี่ถึงกับเฮเลยเมื่อได้ยิน 2 คนนี้สู้กันมันเหมือนชากับอามูโร่ซัดกันในเรื่องโคนันกันอีกทอดหนึ่งนะครับ ก็เลยยิ่งชัดเลยครับว่า 2 คนนี้มาเกิดใหม่จากเรื่องกันดั้มครับผม นี่ก็คือ 10 ตัวละครที่เป็นคู่แข่งและคอยผลักดันพระเอกที่ผมชื่นชอบนะครับ ส่วนคุณมีใครบ้างที่ชื่นชอบ ก็พิมพ์คอมเมนต์เล่าให้เราฟังกันสักนิดหนึ่ง หรือมีข้อติข้อชมอะไรต่างๆ ก็สามารถโพสต์บอกกันได้ครับ ส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Brother Bear ด้วยครับ สวัสดีครับ